ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดรู้สิครับ อยู่ที่ว่าลูกศิษย์เรียนกับใครและเรียนที่ไหนรู้สิครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆของ HSK นะรู้สิครับ มาเรียนไปด้วยกันนะครับคำแรกเลยคือเตยีอันเตียนชื่องอลิ้นชื่อเตียนชื่อเตียนชื่อนะรู้สิครับเตียนชื่อซึ่งแปลว่าโทรทัศน์ หรือทีวีนะฮะเตียนชื่ออักษรจีนนะครับเตียนชื่อแปลว่าทีวีแปลว่าโทรทัศน์นะครับ แต่งประโยคยังไง เรามาดูด้วยกันนะครับ我不看电视我แปลว่าฉัน不แปลว่าไม่看แปลว่าดู电视แปลว่าทีวี我不看电视我不看电视ฉันไม่ดูทีวี หรือเราจะบอกว่า我不喜欢看电视ฉันไม่ชอบดูทีวีก็ได้นะรู้สึกครับ โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับว่า电视แปลว่าทีวี โทรทัศน์นะฮะ เราจะแต่งประโยคเป็น我不看电视หรือ我不喜欢看电视หรือจะเป็น我喜欢看电视ก็ได้นะฮะรู้สึกครับคำต่อไปเตยีอันเตียนเนเอาหนาว电脑电脑啥意思啊同学们电脑ก็จะแปลว่าคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์นะฮะคอมพิวเตอร์นะฮะ好แล้วใช้ประโยคยังไงแต่งประโยคยังไงใช้ยังไงฮะเรามาดูด้วยกันครับ你有的一按电เนเอาหนาว电脑吗吗你แปลว่าคุณ有แปลว่ามี电脑แปลว่าคอมพิวเตอร์มาแปลว่าไหม你有电脑吗ก็จะแปลว่าคุณมีคอมพิวเตอร์หรือเปล่า คุณมีคอมไหมนะฮะคุณมีคอมพิวเตอร์ไหมนะฮะหรือบางทีจะบอกว่าคุณมีโน้ตบุ๊กหรือเปล่า อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น电脑คอมพิวเตอร์你有电脑吗คุณมีคอมพิวเตอร์หรือเปล่าครับนะโอเค อย่าลืมช่วยกันจำนะฮะคำต่อไปเตยีอันเตียน影影电影电影แปลว่า ภาพยนตร์ หรือหนัง หนังนะคะแต่งประโยคคือ我喜欢看电影นะซึ่งแปลว่า我แปลว่าฉัน喜欢แปลว่าชอบ看แปลว่าดู 电影แปลว่าภาพยนตร์ครับ หนัง我喜欢看电影ฉันชอบดูหนัง ฉันชอบดูภาพยนตร์我不喜欢看电影ฉันไม่ชอบดูหนังนะ นะฮะรู้สึกครับ ดังนั้น电影ภาพยนตร์หนังนะครับ我喜欢看电影โอเครู้สึกครับฝากลูกศิษย์ตั้งใจเรียนหลายๆรอบ จนคำศัพท์เหล่านี้ประโยคเหล่านี้กลายเป็นของลูกศิษย์เองนะฮะถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ